ฮัลโหล พี่ปุ๊พูดดังได้ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พี่ปุ๊ดีใจมากเลย พี่ปุ๊พูดเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวนะ นกมาอีกแล้วนะแม่น ได้ไฮไลท์แล้วพี่ธนกร ได้ไฮไลท์อีกแล้วจ้า เดี๋ยวนะคะ เอามะกอสุก มันบ่กินจ้า มัน มัน มันบ่กิน มันบ่กิน มันจะกินพวกไอ้ มันจะกินพวกข้าวเปลือก อ้ายดอกดินบอกอยู่ สวัสดีนะคะพี่เอลซ่า พี่ปุ๊ต้อง ต้องคอยเว้าอะ มันอยู่ใกล้ๆพี่ปุ๊เองนะ มันอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย โอ้ย มาให้นก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปุ๊จะไปซื้อข้าวเปลือกเนาะ อ้ายได้ไฮไลท์แล้ว โอ้ยโอ้ยว่าซั่น <laughs> โอ้ยหยัง <laughs> ฮะ มีคลิปได้ละ มันบ่ย้านดอกว่าซั่น โอ้ย อ้าว นึกว่ากระแต แต่แวก บ่ <laughs> น้องแซ่บ น้องแซ่บ พี่ปุ๊ พี่ปุ๊ขึ้น พี่ปุ๊ขึ้นมาบนบ้าน ว่าจะมาเอาขากล้อง แล้วก็ มันก็อยู่ติดหน้าต่างเนาะ พี่ก็เลยเห็นนกมันกำลังออกไข่พอดีอะ มันก็หัน หันตูดมาหาพี่น่ะ เว้าดัง ๆ โลดว่าซั้น โอ๊ย ได้ยินบ่ซั้นเนี่ย ไอ้ มันกำลังออกไข่แหม พี่ก็มือสั่นแหม พี่มือสั่น จับโทรศัพท์มา กูจะถ่ายวิดีโอหรือกูจะไอ้ หรือกูสิไอ้ไลฟ์สด <chuckles> บอกเจ้าของเฮ็ดบ่ถูกแหม เห็นกำลังเบ่งออกจากตูดเลยอะ โคตรเสียดายนะ เฮ็ดหยัง ปะลอดออก โอ๊ย ว่ะ เห็นกับตา <chuckles> โอ๊ย เสียดายช็อตนี้มากเลยอะ เออ เสียดายมากอะ โอ๊ย ตาย ๆ ๆ เห็นบ่ เห็นไข่ขาว ๆ เขาบ่น่ะ อืม เดี๋ยวพี่สิตั้งเป็นไฮไลต์ก่อนเนี่ย เกือบได้ช่วยทำคลอดไข่ <chuckles> แม่น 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 พี่ขึ้นมาเนาะ พี่สิปิดหน้าต่าง พี่สิปิดหน้าต่างนี่แหละ ย้านฝนตกเนาะ มันอากาศครึ้ม ๆ อ้าว อ้าว พี่กำลังชะโงกหน้าไป อ้าว มันกำลังแบบว่า อั่น กองดากขึ้นน่ะแหม <chuckles> มันกำลังเอาดากขึ้นน่ะนะ ซูมเข้ามาติดกล้อง เฮ็ดบ่เป็นน่ะ ซูมตรงใด ซูมบ่ได้ ซูมบ่เป็นน่ะพี่ธนกร กดตรงใดอะ หือ เฮ็ดบ่เป็น สวัสดีค่ะพี่ธนกรนะคะเนาะ ซูมบ่เป็น